โครงการลูกพระดาบสเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก่อตั้งเมื่อปี 2518 พระองค์ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเดิมในการดำเนินงานและได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิพระดาบสตามกฎหมายเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2533 และได้ให้จัดตั้งโครงการลูกพระดาบสโดยมีพระราชดำริคือให้คงวิธีการศึกษานอกระบบตามแนวพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการให้เป็นแม่แบบตลอดไป ควรสำรวจที่ดินไว้เพื่อการเกษตรโดยดำเนินการควบคู่ไปกับโรงเรียนช่างเครื่องยนต์การเกษตร ซึ่งลูกพระดาบสที่เข้ารับการศึกษาที่โครงการจังหวัดสมุทรปราการจะต้องมีชั่วโมงเรียนบังคับเกี่ยวกับวิชาเกษตรนอกเหนือจากหลักสูตรเตรียมช่างเพื่อทดสอบความศรัทธาอดทนหลักสูตรศีลธรรมจรรยาบรรณและหลักสูตรวิชาชีพที่ต้องการตามแนวพระราชดำริของโครงการเพื่อให้ลูกพระดาบสสามารถเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรถวายเป็นอาหารแก่พระดาบสและเป็นอาหารเลี้ยงตนเอง โดยมีกิจกรรมด้านการเกษตรทั้งด้านประมง อาทิ เลี้ยงกุ้งขาว ปลานิล ปลาสลิด ปลาทับทิม และกบพันธุ์บลูฟ็อกซ์ การปลูกผัก ไม้ผล อาทิเช่น ผักไฮโดรโปนิกส์ ในโรงเรือนแบบเปิด เพาะเห็ดถุง ปลูกแก้วมังกร มะนาว และไม้ประดับ การปศุสัตว์ทั้งเลี้ยงโคเนื้อและไก่ไข่ นอกจากนั้นยังมีการใช้พลังงานทดแทนและการศึกษานอกระบบรวมถึงการฝึกอบรมฝึกปฏิบัติงานและการเยี่ยมชมศึกษาดูงานในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับผู้ติดตามชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค วันนี้วันพุธที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 พบกันอีกครั้งครับกับรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ตรงถึงครู รู้ถึงนักเรียนและประชาชน ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นโครงการพระราชดำริ โครงการ ลูกพระดาบส ช่วงนี้เป็นช่วงเรื่องเด่นประเด็นสำคัญ เป็นช่วงที่ทางรายการพุธเช้าข่าวสพฐ จะนำเสนอข่าวสารเพื่อแจ้งให้ท่านผู้ชมรายการได้รับทราบว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีกิจกรรมสำคัญสำคัญอะไรบ้างในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ตลอดถึงกิจกรรมงานที่สำคัญในรอบสัปดาห์ต่อไป เพื่อที่ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับทราบนะครับในหลายๆประเด็น เช่นทุกพุธครับวันนี้ในประเด็นแรก คงจะนำเอาสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโรค COVID-19 มาให้ข้อมูลกับผู้รับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐ.ซึ่งทางรายการได้รับข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19 หรือเรียกว่าศูนย์สบค กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและศูนย์เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ COVID-19 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่ขณะนี้เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19 ในภาพรวมของโลกนะครับซึ่งเป็น 10 ประเทศที่ติดเชื้อสูงสุดณข้อมูลวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 ซึ่งถ้าท่านติดตามชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐ.มาโดยตลอดครับพุธก่อนหน้านี้เรามีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ 3 ล้านกว่าคนทั่วโลก วันนี้ณวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้ออยู่ถึง 4,256,729 คนนะครับซึ่งแน่นอนครับประเทศที่ยังเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนประเทศอื่นๆนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับและค่อนข้างที่จะ เป็นกราฟค่อนข้างที่จะสูงก็คือประเทศรัสเซียนะครับและขณะนี้นะครับจากกราฟเดิมมีการติดเชื้อที่สหรัฐและก็ประเทศแถบยุโรปวันนี้แถบอเมริกาใต้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะประเทศบราซิลนะครับเพราะนั้นนี่คือภาพในภาพรวมกับสถานการณ์โลกซึ่งยัง มีความรุนแรงอยู่ในบางประเทศและก็อาจจะมีการที่จะแก้ปัญหาเราไปในบางประเทศเช่นเดียวกัน อีกกราฟหนึ่งที่อยากให้ท่านเห็นแผนภูมิตัวนี้เป็น 10 ประเทศที่ติดเชื้อสูงสุดใกล้เคียงนะครับในส่วนของประเทศในแถบอาเซียนของเรานะครับซึ่งข้อมูลยังเห็นอยู่นะครับก็คือที่ประเทศที่ติดเชื้อสูงสุดอยู่ขณะนี้ก็คือสหรัฐสิงคโปร์นะครับมีผู้ติดเชื้อถึง 24,671 คนนะครับรองลงมาก็จะเป็นประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียและก็เป็นประเทศไทย ข้อมูลที่ให้ท่านได้ชมตรงนี้ก็เห็นอยู่2ประเด็นครับที่เราได้เรียนรู้จากต่างประเทศก็คือ1นะครับ ส่วนใหญ่ประเทศทางตอนใต้ครับที่จะมี ค่อนข้างที่ติดเชื้อสูงสุดก็เลยทำให้พี่น้องเราทางตอนใต้เนี่ยค่อนข้างที่ติดรับเชื้อ COVID-19 ค่อนข้างที่จะสูง ประเด็นที่2ครับก็คือประเทศสิงคโปร์ซึ่งประเทศที่มีตัวเลขแค่หลักเดียวนะครับขณะนี้มีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมานะครับกลายเป็นประเทศที่ติดเชื้อสูงสุดนั่นก็แสดงให้เห็นว่าที่ศูนย์สบคบอกว่าวันนี้เราอย่าประมาทนะครับและก็ กาดอย่าตกนะครับเพราะนั้นเป็นข้อมูลที่เราเรียนรู้จากประเทศสิงคโปร์อีกส่วนหนึ่ง กลับมาดูในส่วนของข้อมูลนะครับอีกข้อมูลหนึ่งนะครับก็เป็นข้อมูลของประเทศไทยนะครับซึ่งให้ท่านได้เห็นในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทีมงานของ พุธเช้าข่าวสพฐได้ทำกราฟให้เราเห็นในส่วนของตรงนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของผู้ติดเชื้อรายใหม่ครับที่เป็น กราฟสีส้มนะครับซึ่งอยู่ตอนล่างสุด ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นที่น่ายินดีครับเพราะเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นี่แค่เพียงเลขแค่ตัวเดียวนะครับวันที่ 6 แค่ 1 คนนะครับ วันที่ 7 3 คนเรื่อยมาจนวันที่ 12 แค่ 2 คนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เห็นทิศทางที่ดีครับกับการไม่ประมาทในส่วนของตรงนี้นะครับและที่เป็นส่วนน่ายินดีอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้เสียชีวิตครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นก็จริงแต่จำนวนน้อยนะครับเราเพิ่มแค่ จาก 55 เป็น 56 แค่คนเดียวนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในทิศทางที่ดีนะครับ ในส่วนของข้อมูลอีกตัวหนึ่งครับถ้าเราเห็นว่าข้อมูลสะสมนะครับใน 3,017 คนในวันที่ 12 แต่มีผู้ที่รักษาหายแล้วครับในกราฟสีเขียวนะครับถึง 2,798 คน มีผู้ที่ยังคงรักษานะครับอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เพียง 163 คนในกราฟตัว ที่เป็นสีเหลืองนะครับก็เป็นถือว่าเราแก้ปัญหา มาถูกทางครับในส่วนนี้มาสรุปในภาพรวมของวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาตัวเลขตัวนี้ครับตราบใดที่ยังมีการสะสมตัวเลขแน่นอนครับรายมีตัวเลข ผู้ป่วยรายใหม่ก็ต้องมีตัวเลขสะสมเพิ่มขึ้นวันนี้ณวันนี้ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 มาโดยตลอดประเทศไทยเรานี่นะครับมีผู้ติดเชื้อนะครับถึง 3,017 คนนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี่2รายนะครับก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งก็อยากจะบอกกับทุกท่านครับว่าทางสบคเองก็ยังเน้นย้ำครับว่าวันนี้เราเองจะต้องให้ความสำคัญกับการไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับก็คือ 1 เราก็ต้องสวมนะครับหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเราต้องใช้เจลในการล้างมือนะครับอยู่เสมอนะครับตลอดถึงต้องมีระยะห่างทางสังคมก็ต้องปฏิบัติกันต่อไปครับในส่วนนี้ กลับมาดูสถานการณ์ในส่วนของสพฐเราบ้างครับที่เป็น อีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นข้อมูลก็คือภาพของจังหวัดนะครับที่วันนี้มีทิศทางที่ดีขึ้นครับที่ให้เห็นถึงแถบสีนะครับสีเขียวคือ 10 จังหวัดเดิม ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ COVID-19 มาเลยตลอดที่ผ่านมานะครับมี 10 จังหวัด ซึ่งสตูลเองนี่ถ้าเราไม่รวมกับ state origin นะครับที่เขามีคนติดเชื้ออยู่ก็เป็น 10 จังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับในส่วนสีเหลืองอ่อนนะครับที่ท่านเห็นเป็นการรายงานว่าในระยะเวลา 28 วันที่ผ่านมาก็คือเกือบ 1 เดือนที่ผ่านมาใน 54 จังหวัดครับไม่มีผู้ ติดเชื้อ COVID-19 นี้ถือว่าเข้าสู่ภาวะค่อนข้างจะปกตินะครับส่วนในสี เหลืองเข้มหรือสีไข่ไก่นะครับมีผู้ ข้อมูลเป็นผู้ที่มีการรายงานการติดเชื้ออยู่อีกนะครับใน 28 วันนะครับซึ่งมีอยู่ 18 จังหวัดนะครับที่เป็นภาพที่ค่อนข้างดีก็คือภาคเหนือจะไม่มีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ภาคใต้เหมือนผมที่ได้นำเสนอไปโดยเบื้องต้นส่วนกรุงเทพมหานครภาคกลางก็เป็นส่วนของผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับในส่วนนี้ก็เป็นภาพในการนำเสนอให้เห็นนะครับในทิศทางในส่วนนี้ซึ่งก็จะเป็นกรอบในการที่จะผ่อนปลนในระยะที่2ก็เราต้องติดตามข่าวครับรู้ว่ามีระยะผ่อนปลนอย่างไรบ้างใน ช่วง 14 วันต่อไปนี้ก็คือตั้งแต่ วันที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 17 นะครับซึ่งก็คงจะฟังในการแถลงการของสบคอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนสถานการณ์โรคติดเชื้อของสพฐ.บ้างครับเราเห็นใน 1 สัปดาห์ครับ เรามีผู้ติดเชื้อนะครับในสีชมพูนะครับผู้ติดเชื้ออยู่ตั้งแต่วันจันทร์ครับ14 คนนะครับมาโดยตลอดนะครับติดเชื้อ 14 คนมาโดยตลอดไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนในส่วนของผู้ที่รักษานะครับกำลังรักษาอยู่ขณะนี้นะครับ ก็อยู่ณวันที่ 12 นี่รักษาอยู่ 1 คนนะครับ ส่วนที่รักษาหายแล้วนี่ 13 คนนะครับในส่วนนี้แล้วก็เราเป็นโอกาสดีครับเราไม่มีการกักตัวนะครับและก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับโดยภาพรวมอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ท่านเห็นครับขณะนี้ผู้ที่ติดเชื้อในภาพรวมของเราทั้งหมด 14 คนเป็นข้าราชการครูนะครับ4 คนเป็นนักเรียน 10 คนนะครับซึ่ง กำลังรักษาตัวอยู่ขณะนี้ 1 คนครับเป็นข้าราชการครูและก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่รักษาตัวอยู่ส่วนนักเรียนที่หายแล้วนี่นะครับ10 คนครู 3 คนก็คือ 13 คนเพราะนั้นคนที่อยู่ในการรักษาของเราในขณะนี้ก็มีเพียงแค่คนเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางเขตพื้นที่ครับทั้งเขตประถมและมัธยมที่ได้ให้ข้อมูลส่วนนี้มายังศูนย์เฝ้าระวังของสพฐ.ครับ ครับอยากกลับเรียนอีกส่วนหนึ่งครับถึงแม้จะเป็นวิกฤตนะครับแต่เราก็มีกิจกรรมดีๆจาก เขตพื้นที่การศึกษานะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการร่วมทำกิจกรรมดีๆเพื่อร่วมต้านภัย COVID-19 วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่จะมานำเสนอโดยกิจกรรมแรกนะครับเป็นเรื่องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านอำนาจวิชยานุวัฒน์นะครับได้มีการจัดตู้ปันสุขนะครับเพื่อติดตั้งไปตามจุดต่างๆภายในกระทรวงศึกษาธิการเพื่อแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่ขาดแคลนสามารถมาหยิบไปใช้นะครับรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาสามารถนำของต่างๆมาวางในตู้เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่ผู้ที่ยังขาดแคลนก็ต้องขอความร่วมมือครับเมื่อมีผู้ให้ก็ต้องมีผู้รับแต่ผู้รับก็ขอให้รับในการที่แบ่งปันความสุขอย่างทั่วถึงนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับได้ดูแลกันยามวิกฤตนะครับพวกเราเอง จะต้องแบ่งปันกันไม่ใช่ว่า คนหนึ่งคนใดมารับเอาไปหมดนะครับแล้วก็ให้คนอื่นลำบากก็คงไม่ใช่ อีกหนึ่งเขตพื้นที่การศึกษาครับเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1โดยนายพิโรมจินธาดานะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1ได้ร่วมกับบุคลากรในสังกัดนะครับได้จัดทำหน้ากากนะครับผ้าจำนวน 2,500 ชิ้นนะครับและระดมทุนจัดทำถุงยังชีพนะครับจำนวน 800 ถุงเพื่อมอบให้แก่ผู้ปกครองนักเรียนนะครับให้แก่นักเรียนในทั้งในสังกัดสพฐและนอกสังกัดสพฐครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมครับเป็นกิจกรรมดีๆที่พวกเราได้สร้างสรรค์ให้กับสังคมนะครับ ช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งที่เราในรายการพุธเช้าข่าวสพฐขอนำมติของคณะรัฐมนตรีนะครับในคราวประชุมเมื่อวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นมติที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะมีการแต่งตั้งนะครับ ผู้บริหารระดับสูงนะครับของ กระทรวงศึกษาธิการจำนวน 3 รายนะครับซึ่งประกอบด้วยรองศาสตราจารย์ประวิตร เอราวัณนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการภาคนะครับนักบริหารระดับสูงนะครับสำนักงานศึกษาธิการภาค 2 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านที่ 2 ก็ได้แต่งตั้งนายณราเหล่าวิชยานะครับรองศึกษาธิการภาค 17 ให้ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการภาคนักบริหารระดับสูงสำนักงานศึกษาธิการภาค 17นะครับและรายที่ 3 ได้แต่งตั้งนายธนูขวัญเดชรองศึกษาธิการภาค 2 ให้ดำรงตำแหน่งศึกษาธิการภาคนักบริหารระดับสูงสำนักงานศึกษาธิการภาค 10 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการทางรายการพุธเช้าข่าวสพฐขอแสดงความยินดีทั้ง 3 ท่านด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้มาดูเรื่องของการเปิดปิดภาคเรียน และการสอนชดเชยปีการศึกษา 2563 ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับโดยกระทรวงศึกษาธิการได้ออกมาประกาศเกี่ยวกับการเปิดเทอมและวันปิดเทอมเนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ทำให้กระทบต่อการเปิดปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2563 จากเดิมครับที่เราทราบข่าวว่าที่ประชุมไม่ให้มีการปิดภาคเรียน เพื่อไม่ให้มีการ มีผลกระทบต่อการเรียนการสอนนะครับและก็การสอบต่างๆนะครับแต่ในล่าสุดนะครับมีการประชุมของกระทรวงศึกษาธิการมีมติให้มีการปิดเทอมครับรวมทั้งหมดนะครับ54 วันเพื่อให้ครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาได้มีเวลาผ่อนคลายโดยจะทำการแบ่งการเรียนการสอนออกเป็น2เทอมดังนี้ครับตามที่ปรากฏที่ท่านเห็นครับภาคเรียนที่1ครับจะเปิดเรียนวันที่ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม 2563 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นะครับจะมีการปิดเทอมอยู่ในช่วงวันที่ 14 ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 รวม 17 วันในภาคเรียนที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 ครับเปิดเรียน 1 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 9 เมษายน 2564 นะครับปิดเทอม 10 เมษายน ถึง 16 พฤษภาคม 2564 รวม 37 วันนะครับซึ่งเท่ากับปีการศึกษา 2563 นักเรียนจะมีเวลารวมเรียนรวมทั้งสิ้น 181 วัน ซึ่งในโครงสร้างของหลักสูตรเวลาเรียนของระดับชั้นอนุบาลกำหนดไว้ 180 วันต่อปี จึงไม่ต้องมีการชดเชยครับยกเว้นระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับกำหนดไว้ 200 วันต่อปี ดังนั้นเวลาที่ขาดหายไปใน 19 วันนะครับทางโรงเรียนเองต้องมีการชดเชยเพื่อให้เด็กได้เรียนครบตามหลักสูตรนะครับโดยภาคเรียนที่ 1 ต้องสอนชดเชย 7 วัน และภาคเรียนที่ 2 ต้องสอนชดเชย 12 วันนะครับก็เป็นภาระหน้าที่ของโรงเรียนครับที่จะต้องร่วมกันนะครับในการที่จะทำยังไงให้เวลาเรียนเด็กนะเป็นไปตามหลักสูตร อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทางรายการพุธเช้าข่าวสพฐขอนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องของไทย PBS นะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรม อบรมครูวิทย์คณิตสุดว้าวนะครับปีที่ 4 จะว้าวขนาดไหนนะครับก็ต้องไปดูพร้อมๆกันครับเชิญรับชมครับ
กิจกรรมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้ ความสนุกสนาน รอยยิ้ม และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณครูทั่วไทยแบบนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ไทย PBS ชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าว จากผลตอบรับอย่างล้นหลามในการจัดกิจกรรมอบรมครูวิทย์คณิต ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา มีคุณครูจาก 4 ภาคทั่วไทย เข้าร่วมอบรมในกิจกรรมนี้กว่า 2,000 คน มีการต่อยอดกิจกรรม พาคุณครูเดินทางไปสัมผัสกับประสบการณ์ การเรียนการสอนแบบบูรณาการ เรื่องของ STEAM และ coding ในต่างประเทศ จุดประกายทางความคิดให้คุณครูได้นำประสบการณ์ที่มีคุณค่า ส่งต่อให้กับนักเรียนที่รักของคุณครูทั่วทุกภูมิภาค ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน บนยอดดอยในพื้นที่ที่ห่างไกล ในปีนี้รายการ Kid Rangers สถานีโทรทัศน์ไทย PBS มาพร้อมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมไทย PBS ชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าว เป็นปีที่ 4 แถมคราวนี้ไม่ได้มาในรูปแบบธรรมดา แต่มาในระบบการอบรมพร้อมกันทั่วประเทศแบบออนไลน์ ในหัวข้อ Plug with the Unplug เสริมวิทย์คณิตด้วยวิทยาการคำนวณ พร้อมกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิถึง 4 คน คุณครูจะได้เรียนรู้ โต้ตอบ ลงมือทำ และนำเสนอผลงานได้เหมือนเคย คุณครูวิทย์คณิตที่สอนระดับชั้นประถมศึกษาที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการอบรมครั้งนี้ สามารถสมัครได้ตามช่องทางเหล่านี้เลย เริ่มรับสมัครตั้งแต่ 18 พฤษภาคม 2563 อย่ารอช้า รับจำนวนจำกัด 1,000 คน ทั่วประเทศเท่านั้น มาร่วมจุดประกายความรู้เพื่อก้าวไปสู่การเรียนการสอนในทศวรรษที่ 21 ไปด้วยกัน
ครับก็เป็นแค่ช่วงเดียวนะครับเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับเรียกน้ำย่อยให้กับผู้ชมรายการนะครับกับรายการไทย PBS นะครับชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวนะครับซึ่งทุกท่านสามารถครับที่จะชมรายการนะครับในฉบับเต็มได้นะครับ เพิ่มเติมในเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับในทางช่องทาง www.obectv.tv นะครับ YouTube ช่อง OBEC Channel นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ Facebook Page OBEC Channel นะครับซึ่งผู้ที่มีความสนใจสามารถติดตามชมตามเวลานะครับที่ได้บอกไว้นะครับ